สวัสดีครับพี่น้องครับ ผมมาถึง จุดตรวจยาเสพติด ของตำรวจภูธรภาค 6 นะครับ ก็เป็นของสถานีตำรวจภูธร โกสัมพีนครนะครับ ก็ มีหลายครั้งที่พี่น้องประชาชน สอบถามว่าทำไม นะครับเจ้าหน้าที่ถึงขยันตรวจฉี่คนขับรถที่ผ่านไปมานะครับ คือเหตุอันควรสงสัยเนี่ย มันกลายเป็นว่าท่านสงสัยใครก็ได้เหรอนะครับ นะ เมื่อก่อนนี้นะครับเมื่อก่อนนี้จะ ผมมาสอบถามทางป้อมแล้วครั้งหนึ่งนะครับว่า ตรงฝั่งวัด นะครับตรงฝั่งวัดเขาจะไม่ให้ฉี่นะครับ เสร็จแล้วเขาก็จะมาทำห้องน้ำมาทำห้องน้ำอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ อยู่อีกฝั่งหนึ่งก็คือ ฝั่งที่จะลงไปเชียงใหม่นะครับนะ ฝั่งที่จะลงไปเชียงใหม่เนี่ยเขาจะทำเอาสเลน มาเพื่อที่จะ กั้นให้ชาวบ้านฉี่นะครับ ผมว่าจะไม่ลงนะฮะ ผมว่าจะไม่ลงคือไม่อยากสัมผัสกับเขาอะนะครับ ก็เข้าใจเจตนานะครับเพราะว่าน่ากลัวมากครับเชื้อโควิดตอนนี้เยอะมาก แล้วใกล้ๆกันก็จะมี เขาเรียกว่า จุดตรวจโควิดนะฮะ อันนี้ก็น่าจะเป็นของฝ่ายปกครองนะครับก็จะมีฝ่ายปกครองมานั่งนะครับ ด่านโกสัมพีนี่นะครับ เป็นของกำแพงเพชร นะเป็นของกำแพงเพชรเสร็จแล้วก็ เมื่อเราเคยทักท้วงไปหลายครั้งอยู่เหมือนกันนะครับว่าอุปกรณ์การตรวจเนี่ยมันต้องเป็นไปตามระเบียบ ตามระเบียบของ กระทรวงสาธารณสุขที่เขาวางระเบียบเอาไว้นะครับ แต่หลายครั้งที่เรามาสอบถามเนี่ยนะครับ ท่านก็ใช้ เขาเรียกว่า ถ้วยกรอบนะครับเป็นถ้วยพลาสติกกรอบนะก็เพื่อที่จะตรวจหาสารเสพติดของพี่น้องประชาชน นั่นแหละก็เราก็เฝ้ามองการทำหน้าที่ของเขา มาโดยตลอดนะครับว่าเอ๊ะทำไมเจ้าหน้าที่ชุดนี้นะครับ ถึงไม่ยึดหลักปฏิบัติที่ทางกระทรวงสาธารณสุข หรือทางปปส.เขาวางหลักเกณฑ์เอาไว้นะครับว่าถ้าจะตรวจ มันเป้าหมายมันต้องชัดเจนนะครับไม่ใช่ว่า เรียกไป10 คัน 20 คันตรวจแล้วไม่เจอ นะก็ปล่อยไป ถ้าตรวจเจอถ้าเอาตามกฎหมายฟื้นฟูนะครับ ลงชื่อที่อยู่ของผู้ถูกกล่าวหา นะแล้วค่อยออกหมายเรียกมาทีหลัง นะครับอาจจะสอบปากคำหรือจะยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ค่อยเรียกมา แต่ปรากฏว่าเมื่อ 4-5 วันที่แล้วเราก็ได้ข่าวนะครับเราก็ได้ข่าวว่า มีการใส่กุญแจมือนะ แจ้งข้อกล่าวหาว่าขัดคำสั่งเจ้าพนักงาน นะคือ <coughs> แล้วก็เอาไปขังนะครับเอาไปขัง ก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์นั้นเป็นยังไงนะหรือมีคนที่ถูกจับเสพมาจริงหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ยังไม่ได้ข่าว นะยังไม่ได้ข่าวก็น่าจะ อ๋อไปตรวจไปฉี่หลังป้อมละมั้งนะ คงไปฉี่หลังป้อม นะคงไปฉี่หลังป้อม ไม่รู้ว่าฝั่งนี้เขาฉี่หรือเปล่านะปกติเขาจะฉี่ฝั่งนี้ นะ ปกติเขาจะฉี่อยู่ฝั่งนี้ ฝั่งที่ รถ ขึ้นภาคเหนือนะฮะ ผม หลีกเลี่ยงที่จะไม่ลงไปสัมผัสเขานะครับ พยายามจะไม่ลงไปสัมผัสเขานะ เดี๋ยวผมจะผ่านด่านเข้าไปนะครับแล้วก็จะวนกลับมาดู ตรงที่เขาฉี่ฝั่งนี้สักนิดหนึ่งนะครับว่า คือด่านนี้เมื่อก่อนนี้ย้ายมาจากทรงธรรมนะครับย้ายมาจากทรงธรรมนะ เป็นด่านเขาเรียกว่าด่านยาเสพติดใช่ไหม เดี๋ยวนะครับ เป็นด่านยาเสพติด นะ <laughs> ไม่ตรวจไม่อะไรนะครับ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง ขอลงดูอุปกรณ์เขานิดนึงนะครับ ขอลงดูอุปกรณ์นิดนึงนะครับ ผมว่าจะไม่ลงอ่ะแต่ทีนี้มัน มันเอายังไงดี นะครับเอายังไงดีนะ ก็ คือเห็นเขาเรียกตรวจอะเนาะ <coughs> เห็นเขาเรียกตรวจ เอายังไงดี ผมก็ไม่อยากลงเลย <laughs> นะ เอายังไงดีเอายังไงดีเอายังไงดีพี่น้อง นะด่านโกสัมพีนะครับ ไปดูอุปกรณ์เขาสักนิดหนึ่งดีไหมนะครับ นะ เอาอย่างนี้ไปดูนิดเดียวนะครับไปดูนิดนึง ดูนิดนึงดูนิดนึง นะครับ ดูนิดนึงก็แล้วกันนะครับ ห้องน้ำห้องท่ามันถูกสุขลักษณะไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แวะเยี่ยมชมด่านตรวจฉี่ด่านตรวจยาเสพติดนะครับ ด่านตรวจยาเสพติด ของโกสัมพีครับ เห็นบอกว่าสมาชิกนักรบด่านเถื่อนถูกจับ นะ ถูกจับอยู่ตรงนี้นะครับ ถูกขังข้อหา ขัดคำสั่งเจ้าพนักงาน นะครับ ไหนๆก็ผ่านมาก็แวะเยี่ยมเขาหน่อยนะครับ อยากรู้นะครับ จอดไม่นานนะครับ จอดไม่นานเพราะว่าไม่อยากสัมผัสกับเขา ไม่อยากสัมผัสกับเขา นะ ไม่อยากสัมผัสกับเขานะครับ ไม่อยากสัมผัสกับเขา เป็นด่านยาเสพติดครับเป็นด่านยาเสพติด ด่านตรวจเยี่ยวนะครับ ด่านตรวจเยี่ยว
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ไปไหนมา
อ่ะ
พี่ไปไหนมาครับเนี่ย
ก็นี่แหละมาเยี่ยมชมกันนี่แหละ
ครับผม
เนาะได้เนาะ
ครับ
มันต้องได้ดิ
ลูกพี่ขึ้นไปไหนมา
ฮะ
ลูกพี่ขึ้นไปไหนมา
มาดูนี่แหละมาเยี่ยมด่านนี่แหละครับ อันนี้นะครับเป็นถ้วย เป็นถ้วยพลาสติกนะ เดี๋ยวอาจารย์ดูด้วยนะครับ อุปกรณ์การตรวจ อุปกรณ์การตรวจ
เก็บ ขยะครับ
ฮะ
เก็บขยะ
เก็บขยะยังไง
ตอนเย็นก็มีคนเก็บขยะ
เอาห้องน้ำไม่ถูกสุขลักษณะเลย
มันชั่วคราวครับไม่ได้ก่อสร้างเลยงบไม่พอ
ฮะ
งบไม่พอยังไม่ได้ก่อสร้างเลย
งบไม่พอ
ครับผม
อ๋องบไม่พอก็อย่าเพิ่งตรวจเลยชาวบ้านเขาอายคน นะชาวบ้านชาวช่องเขาอายคน นะเป็นด่านยาเสพติดของโกสัมพีนครนะครับ มากี่ครั้งกี่ครั้งก็เหมือนเดิมครับ ก็ใช้ถ้วยกรอบนะครับเป็นถ้วยกรอบ วันนี้จับได้กี่รายแล้วครับ ฮะจับได้กี่รายแล้ว ฮะ จับได้กี่รายแล้วพี่
ผัดเลยครับ อันนี้เป็นผัดของผมผัด2
ไหน
โมงเที่ยง
ว่าไง
ฮะ
ว่าไงลูกพี่
จับได้กี่รายแล้ววันเนี้ย
ยังเลยครับ
ยังไม่ได้สักลายเลย
ฮะ
ยังไม่ได้สักลายเลย
เหรอ เอ๊ที่ชาวบ้านเขาสอบถามมาไอ้กฎหมายฟื้นฟูนี่ใช้ไม่ได้เลยเนาะ
โอ้ผมไม่มีอำนาจให้สัมภาษณ์พี่ลองไปถามหัวหน้า
ไม่
ลองไปถามหัวหน้าเนาะ
ถามเพราะว่าไอ้อย่างนี้ถ้าชาวบ้านสอบถามหน่อยท่านแจ้งข้อกล่าวหาว่าขัดคำสั่งเจ้าพนักงานเนี่ยเอาเข้าไปขังเนี่ยที่ผมสงสัยน่ะ
พี่ลองถามหัวหน้าเนาะ
ไม่ต้องถามละเพราะว่า ผมขี้เกียจข้ามไปเอาง่ายๆนะมันอันตรายด้วยตอนนี้โควิดหนักมาก
เอา
แล้วท่านยังมาขยันตรวจเยี่ยวกัน ห้องน้ำน่ะเอาให้มันถูกสุขลักษณะก่อนค่อยตั้ง ขยันไปหน่อยฮะ ชาวบ้านเดือดร้อนขนาดนี้ท่านยังจะตรวจเยี่ยว อันตรายมากติดเชื้อโควิดกันเยอะแยะไปหมดแล้วไม่กลัวกันไงเนี่ย ฮะไม่กลัวกันไง ฮะพี่ไม่กลัวโควิดเหรอ
เข้ามาถามผมผมไม่มีอำนาจให้สัมภาษณ์พี่
ไปหาหัวหน้าเลยนู่น
ฮะ โอ้
หาหัวหน้าทางนู้นนู่น
อ้าวนั่นเรียกรถส่วนบุคคลตรวจ เอานั่งท้องนั่งท้าย รู้สึกว่าจะโดนตรวจกันหมด นะผมไม่ข้ามไปหรอกครับอันตรายผมกลัวโควิด ไหนคนไหนที่อยู่ฝั่งนี้คนไหนมีบัตรปปสบ้างเนี่ย ไหนเอาบัตรสีเหลืองขอดูบัตรสีเหลืองหน่อยผู้หมวด ฮะบัตรที่ให้อำนาจการตรวจเยี่ยวเนี่ย ฮะขอดูนิดนึง นะมันจะได้ประกอบว่าเนี่ยผมจะได้พูดเชียร์ไงว่าท่านทำถูกต้อง
พี่ก็โทรนัดผู้กำกับไปเลยอยากคุยอะไรก็ไปนัดคุยผู้กำกับเลย
โอ้ไม่มันไม่คุยหรอกคือมันต้องคุยหน้าด่านเนี่ยว่าคนที่รับผิดชอบด่านว่าไงอ่ะ
ก็ข้ามไปคุยหัวหน้าฝั่งนู้นนะพี่
ผมทำงานผมไม่มีอำนาจให้คำสัมภาษณ์ครับ
นะ
พี่จะไป
ผมไม่มีคำสัมภาษณ์แล้วผมไม่มีอำนาจเลย
คุยหัวหน้าเนาะ
ผมทำงานอย่างเดียว
แล้วนี่ไงผมถามหาบัตรสีเหลืองก็ไม่ให้ผมดู แล้วชาวบ้านเขาจะไว้ใจได้ยังไง โอ้ด่านยาเสพติดด่านจุดตรวจยาเสพติด แต่ตรวจเยี่ยวตรวจอะไรมันก็ต้องตรวจตามอำนาจตามบัตรนะครับ ท่านไม่ให้ดูนะครับ นะอุปกรณ์ก็อุปกรณ์ไม่ใช่นะเดี๋ยวอาจารย์
คุยกับเลยมาคุยเรื่องว่าเขาทำงานเนี่ย
ทำไมอะครับคนทำงานก็คุยได้ หาคนทำงานคุยได้ไหม
คุยกับผู้กำกับหลุยเลย
นั่นแหละเดี๋ยวจะหาเวลามาคุยแต่ตอนนี้ไม่สะดวก
ครับผม
ผมคุยแน่แหละ เพราะว่าท่านทำไม่ถูกอะนะครับ คือ โอ้ เนี่ยแล้วก็เยี่ยวลง พื้นที่ เนี่ยคลองน้ำด้วยนะครับ โอ้เชื้อโรคบานเลยเนี่ยนะ เชื้อโรคบานเลย เนี่ยเยี่ยวแล้วต่อท่อลงอย่างเงี้ยนะครับ ต่อท่อลงไปเนี่ย ด่านตรวจฉี่นะครับด่านตรวจฉี่ เนี่ยที่พวกเราสงสัยว่าเนี่ย นะมันเป็นถ้วยกรอบ เป็นถ้วยกรอบมันไม่ถูกระเบียบ ก็ให้ใช้ขวดแก้วปากกว้าง เนี่ยเอาวางไว้อย่างนี้มันปะปนอะไรบ้างเนี่ยมือ
ผมล้าง
ก็นั่นแหละเผื่ออะไรมันเจือปนเข้าไปแล้วตรวจเยี่ยวมาม่วงทำไงเนี่ย
นี่ ผมล้างแอลกอฮอล์อย่างดีครับ เอาหน่อยเอาหน่อยฮะ
ไม่ใช่
ล้างหน่อยผมล้างตลอดครับทั้งวันครับ
ไม่ใช่เขาต้องเก็บมิดชิดมันมาวางอย่างนี้มัน
ทั้งวัน ไม่วางอย่างนี้ไม่มีอะไรเข้าไม่มีอะไรเข้าเลยไม่มีอะไรเข้าแล้วครับ
มีอะไรเจือปนเข้ามา โอ้
ไม่มีอะไรเข้าเลยครับพี่
เน้นระเบียบนิดนึงนะครับชาวบ้านเดือดร้อน ถ้าท่านไม่นี่ระเบียบแล้วก็แย่ดิ ท่านคิดว่าเป็นตำรวจทำยังไงก็ได้อย่างนี้มันชาวบ้านแย่นะครับ
เขาปฏิบัติหน้าที่ครับ
ก็ปฏิบัติหน้าที่ก็เน้นระเบียบนิดนึงสิครับ นะเขาให้ใช้อุปกรณ์ยังไงท่านก็ต้องเอาอย่างนั้นดิ
เบื้องต้นเขาถ่าย
เหตุเบื้องต้นอะไรอ่ะ
ก็ต้องบอกชาวบ้านให้รู้ว่าเทสเบื้องต้นอย่างนี้เทสเบื้องต้นแค่ส่งของ
ก็ที่ไหนล่ะนะ กฎหมายเขาเขียนว่ายังไงอ่ะ
เทสเบื้องต้นนะส่ง
ไม่มี นะถ้าจะตรวจหาสารเสพติดมันต้องอุปกรณ์ต้องถูกต้องก่อน จะมาเบื้องต้น สงสัยคนก็ไม่มีเป้าหมาย แย่เลยนะครับ หาเป้าหมายอะไรไม่เจอเรียกตรวจ เหตุอันควรสงสัยเนี่ยท่านสงสัยใครต่อใครไปทั่ว นะ ด่านโกสัมพีนครครับ เอาก็ ที่ผมลงมาเนี่ยก็คือเพื่อจะให้รู้ว่าอุปกรณ์ไม่ถูกต้องตามระเบียบหรือตามกฎหมาย นะครับฝั่งนี้ขอดูบัตร สีเหลืองก็ไม่ให้ดู นะครับ มีการมาถ่ายรูปรถผมด้วย <laughs> คุยทำไม คือ ป้ายเป้ยก็ไม่ชัดนะ โควิดคน ติดเชื้อไวรัสโควิด คือผู้ป่วยนี่หาทางกลับบ้านก็ไม่ได้นะครับ แต่ตำรวจพวกนี้เรียกชาวบ้านมาเดินมั่วสุมกันตรงที่ฉี่เนี่ยผมว่ามัน โอ้รัฐบาลหรือผบ.ตร.ทำไงทำไมท่านไม่สั่งลูกน้องท่าน นะสงสารชาวบ้านบ้างเถอะนะ ผมจริงๆนะ ถ้าเป็นดีๆนะผมจะเดินข้ามไปฝั่งนู้น <laughs> แต่ ก็ได้ความเห็นใจเขาผมก็ไม่อยากข้ามไปหาเขา นะ แต่เป็นนโยบายยังไงอะนะครับภาค 6คือผมไม่เข้าใจ นะผมไม่เข้าใจว่านโยบายของท่านยังไงนะครับ อันนี้มันเท่ากับว่ากักโควิด กักเชื้อไวรัส เพื่อชาติเลยล่ะนะครับ เพราะว่าใครมาเนี่ยท่านไม่รู้หรอกนะคนที่เดินเข้าไปหาท่านนี่คุณไม่รู้หรอกว่าเขาติดโควิดหรือยัง นะครับ คนไหนคอมเมนต์ก็ระมัดระวังนิดนึงนะ <coughs> ด่านโกสัมพีครับสมาชิกนะ สมาชิกของแจ็ค เนี่ยถูกจับในด่านนี้แหละนะครับฐานขัดคำสั่งเจ้าพนักงานนะ ถ่ายคลิปวิดีโอแล้วก็สอบถาม เจ้าหน้าที่ กลายเป็นว่า ถูกจับนะ ไม่รู้ประกันตัวไปเท่าไหร่นะ เดี๋ยวถามรายละเอียดกับแจ็ค แต่ผมยังไม่ถามนะ จริงๆก็น่าจะเดินข้ามไปนะ <laughs> แต่เกรียงไกรดูดีนะเกรียงไกรสำเนานวล น่าจะเดินข้ามไปหาเขาซะหน่อยนะ หัวหน้าควบคุมจุดตรวจ นะขยันนะ จะตรวจหา ผู้ป่วยเนี่ยกฎหมายฟื้นฟูเขาบัญญัติให้เป็นได้แค่ผู้ป่วย อุปกรณ์ไม่ถูกต้องก็ยังจะทำต่อนะครับ โอ้แย่แย่สังคมไทยแย่ครับนะ เพราะ คนที่ซวยก็คือชาวบ้าน นะ กฎระเบียบมันต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัด นะ มันหละหลวมไม่ได้หรอกครับอันนี้มันเป็นการที่ ไปล่วงละเมิด สิทธิและเสรีภาพของประชาชนเขา นะครับตรวจเจอท่านทำยังไงบ้างนะ เอาพาตัวไปโรงพัก ทั้งที่ระเบียบเขาให้ลงชื่อ ที่อยู่ที่สามารถติดต่อได้ออกหมายเรียกได้ไม่เอาแต่เอาไปโรงพักนะ ทำบันทึกจับกุมนู่นนี่นั่นก็ว่าไปนะ อย่าลืมนะครับว่า ผู้เสพคือผู้ป่วยพอส่งสารส่งไปส่งต่อให้กับ คุมประพฤตินะ คุมประพฤติทำยังไงต่อว่ากันไปก็ตามหลักเกณฑ์ของเขา นะครับเขา <laughs> มันไม่ใช่โทษคือเขาไม่ให้มันเป็นคดีอาญาที่ ลงโทษจำคุกมันเขาไอ้นี่ไปแล้วแก้ไขไปแล้วนะ แต่ที่โกสัมพีท่านยังอยากจะเจอคนป่วยอยู่นะครับท่านอยากจะเจอคนป่วยอยู่ ก็ว่าไป คนที่ไอ้นี่รู้จักผมเนี่ย <laughs> ก็เข้าใจนะวันนี้ที่ผมไม่ข้ามไปหาเขา ส่วนหนึ่ง ผมก็ยังเชื่อว่าตำรวจดีๆที่อยู่ในกลุ่มนี้ก็ยังมี นะครับถ้ามันร้ายทุกคนเนี่ยผมจะเดินไปหา <laughs> นะ ก็ เนี่ย ทางทั้งขาขึ้นขาล่องนะครับ มาเมื่อก่อนนี้ด่านนี้อยู่เป็นด่านทรงธรรมนะครับย้ายมาจากทรงธรรมมาเอาที่นี่ต่อ ก็ว่าไปนะครับแต่วันนี้ผม เดี๋ยวคงส่งรายละเอียดเดี๋ยวทำเป็นหนังสือนะครับว่าลองฟ้องดูสักเคสดูนะครับว่าถ้าการใช้อุปกรณ์ที่ไม่ถูกต้อง นะมันจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าเราคุยมาหลายจังหวัดแล้วนะ เพราะว่า ถ้าการเริ่มต้น มันไม่ถูกก็เหมือนกัดกระดุมนะถ้ากัดเม็ดแรกมันผิดมันก็ผิดหมดแหละ นะเขาให้เก็บอุปกรณ์นี้ไว้ในที่มิดชิดต้องแห้งด้วย และนี่ไม่เอาค่ำๆไว้นะก็ไม่รู้ใครจับไม่รู้ นะเขาให้ไม่ให้มันมีสิ่งเจือปน แล้วทำอย่างนี้ปลอดภัยกับชาวบ้านที่ไหนอะครับนะ ฝากเอาไว้ด้วยนะครับภาค 6อ่ะโอเคเหนื่อย <laughs> ไม่เดินข้ามไปยังเหนื่อยเลย นะรักทุกท่านคิดถึงทุกคนเหมือนเดิมครับขอบคุณและสวัสดีครับ